สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุมสุขคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 4:30 ครับพี่น้องครับ ได้เวลามาย่างรออีกแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะได้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย คนรอมาแล้วครับ คนรอมาแล้ว <laughs> จวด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  โอ้มาแล้วมาแล้วครับ ผู้ใดมาครับเนี่ยทีมงานสาวน้อยแพนแพงมากเลยมะ
ครับ
ขอได้ขอได้
อะยังไง
ขอได้
ขอยัง
ความรอความรอครับโอ้ยจวด
บู๊ ครับ
ราศีสาวแพงครับพี่น้อง
เพิ่งประชุมกันเสร็จเมื่อกี้นะ
บ่ประชุมแล้วไงครับพี่
บทสรุป เฮ็ดบุญหาพอ
โอ้ นึกว่าประชุมแล้วงาน
ครับข่าวพี่ข่าว
ได้แล้วบ่ครับได้แล้วบ่ได้มืออะไรเงี้ยแล้วบ่
ได้แล้วครับวันที่ 4 กรกฎาคม
พอแล้ว
เมียนครับ
โอ้ครับผมครับผม บุญใหญ่ พอแล้วพี่น้องครับพอแล้วพอแล้ววันที่ 4 กรกฎาคมเด้อครับ หลังจากเทศบุญแล้วกับวันที่ 17 กรกฎาคมกับเบิ้ง ยังก็ ค่ายอต่อครับ 17 กรกฎาคมครับเชิญชวนพี่น้องเด้อครับเชิญชวนอาจารย์ประกันครับนี่ โอ้ มาเลยนี่คือยูทูบเบอร์นะเป็นครับพี่น้องครับ โอ้
คุณแม่ครับผม ครับ กินข้าวพี่ข้าวน้องกันไปเนี่ยได้มือแค่เดียวคุยกันเป็นกิจจลักษณะแล้ว คือวันที่
โอ้ ใช่ใช่คนรอหรือเบื้องหน้าคนรอนะโอ้นะครับบอสโจนะครับบอสโจครับโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่น้องทั้ง
ขอนะขอนะขอนะ
ทั้งผู้ไทยมาเลยตัวนี้
ความรอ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 
อะไรลุง
สงวนลิขสิทธิ์ไหมนี่ ไอ้ที่คอหัวคอหัวสงวนลิขสิทธิ์ไหม
โอ้เอาไปเคาะเลย
โอ้ดัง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 ครับ
ดูเบื้องหลังเนี่ยเขากำลัง
อะไรอีก โอ้โห โอ้สวัสดีครับพ่อยาวสวัสดีครับพ่อยาวโอ้ยจวดจวดจวดครับ มาอะไรมาจากไหนนี่
มาจากนู่นก็บอกให้ไปอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
บอกให้ไปนู่นเรียกเมื่อกี้ไม่วางก็อยู่นู่น
มาทำอะไร โอ้ อะไรนี่จะไปทำอะไรนี่
ทำคลิป
ทำคลิปโอ้ ตาอากาศและทหารบกนี่นี่ทหารอะไร
ไม่อันนั้นอ่ะข้างใน อุ้ยอยากไปรองเท้าแบบ
คลิปอย่างนอกพี่น้องครับคลิปอย่างนอกบัตรครับ คือลงทุนลงทุนคลิปอย่างนี้ คลิปอะไรนี่โอ้จวดจวดจวด
แลกเงินมาให้ค่ะ
ค่าอะไร โอ้คือสตาร์ทน้องเพื่อนละแพทย์นะน้องเพื่อนละแพทย์นะ
ไม่ลดแล้ว
หาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ว้า
สวัสดีค่ะก่อน
การแล้วบ่การแล้วบ่
ไหนล่ะ
ลำเพลินลำแพน
ดีแล้วหุ่นย่านกล้องวะนะ
กอกกอกกอกอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะหรือยัง
อยู่ไหนเนาะลำเพลินลำแพนอยู่ไหน
ไหนน้องแพนอยู่ไหนสวัสดีค่ะลุงตู่
โอ้
จะไปแล้วสวัสดีค่ะ
มามาไม่มาเหรอมามาน่ะ
ลุงตู่ลุงตู่
มามาไม่มาเหรอ ลำแพนไปลำแพน ฮะ
ทำงานเอ้ยทำงานบ้านก่อนนะ
ไหนลำแพนไหนลำแพนน่ะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว โอ้ยเหลือแต่น้องลำเพลินคนเดียว
แอนลี่แล้ว
ลำแพนไม่อยู่ น้องยูทูบนะน้องยูทูบนะ
น้องยูทูบอยู่กำลังมา
น้องยูทูบกำลังมา โอ้ ฮะ มันจะเปื้อนรถ โอ้รถหนูจะเปื้อน
น้องลูกเอ้าไปตกใจหมดเลย
ใช่โอ้มาแล้วมาแล้ว ลำเพลินก็มาลำแพนก็มา
เองเลยเพราะว่าตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
รอชมคลิปนะครับทางช่องทาง Facebook ลำพันเหลาหยง
แม่นหยังเลยแม่นหยังล่ะบัดครับ คือหยัง คือหยังล่ะ โอ้
คอตุ่มบอกว่าคอตุ่มไปเลย
นี่หยังอะไรบ้าง คลิปอะไรคลิปอะไร
แต่ว่าก่อนที่ฮอดวันที่ 4 กับฝากพี่น้องครับวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ
นายแม่กินข้าวกับอะไรนายแม่ครับ
โอ้
อะไร โอ้ทอดไข่
นะครับพี่น้องจำได้ว่าที่ว่าเขาไปมอบของเมื่อนั้น
โอ้พ่อเจ้าดังแล้วพ่อเจ้า
สุรพลมกเอาให้ท่า
ไปทางไหนก็เจอแต่ฟีดคืนแต่ฟีดอย่างเดียว
เหรอ
ข้อหัวปอกๆอย่างเดียวครับ
วันที่ 4นี่เด้อสู่ขวัญเด้อเป็นหมอพราหมณ์เด้อ
เป็นหมอภาพครับ
ประกาศนะ
โอ้พี่น้องครับ
สู่ขวัญโดยพ่อยาวเพชรบ้านแพง
ครับผม คืออยู่แล้วครับ เห็นเพิ่นเซิร์ฟๆแล้วเสียงดีครับป๊อป พ่อย่าเพิ่นสิเป็นพ่อพราหมณ์ครับพี่น้องครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อเคาะแล้วครับเป็นสภาพเพิ่นกับทีมงาน ลูกๆเพิ่นเคาะแล้วที่ 4 กรกฎาคมครับ ทำบุญ หาบุญใหญ่ ผู้วายชนนะพี่น้องเนาะ จังไหนกับผู้ใดว่างก็มานะครับเด้อเชิญชวนเชิญชวนครับ เออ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  สีแดงแดงนิดสี ฮะ
ไหนนี่รองเท้าหนู
จะไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
พอยังไปตรงนี้มีเอง
โอ้โซเฟอร์เปลี่ยนคนใหม่แล้วบ่มาหาไปใช่มาหาน่ะมาหาบ่อยู่บ่ ฮะ ไปแล้วมาหาไปแล้วบ่
โอ้ย ไปไหน ไปไหน
บอกท่านผู้เบอร์เขาต้อง
หนูจะไปไหน
มีงานได้สุด
บอกเขาทานใช่ละ
ย่างที่ถ้าย่างเขาที่ อันย่างที่ทน
ย่างยังไงต่อ
แต่ย่างไอ้คุณแม่พวกเนี้ย
เดี๋ยวเร็วเกมพัดเร็วเขาเดี๋ยวไปไทยต่อ
เออเออเอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับมันนี่คือคืนแล้วจะน้อยครับวันนี้ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ทีมงานตลก
นี่จะเข้าขอปากเด้อ
ทีมงานบริหารสาวน้อยเพชรแพงมากเยี่ยมเยียนโอ้โห คือแต่ว่าบัดนี้ว่าเฮ็ดได้จังได๋อันนี้ บ้า
เจ้าจ้างด้วยล่ะ
เข้าท่าแล้วบัดนี้ครับ
เนี่ยบักปอบนี่ก็ย่างได้นี่มา
ฮะ
เจ้าต้องย่างเบิ่งได้ให้
โอ้ยมันบ่คือ มันบ่คือ มันบ่คือ มันบ่คือวะ ฮะ
ต้องเสียเขาได้ก่อน
เออ ให้มันดีๆ จ้ะ
เออ
เดี๋ยวเรา
บ้า
ไม่โอเค
คือละบัดนี้
เดินเข้าประตูไปเลยนะ
เออ เอา เอา เอา
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังไม่ผ่านข้อหาเลย
เข้าท่าเหรอครับ ตามมาบ่ย่างนำเพิ่นบ่ เอาดู ย่างจักหน่อยดู คือบ่ล่ะ
ไป
แม่นหยังข้างหลังนี่ ตัวหยังข้างหลังนี่ ห้วย ห้วย มันแม่นบ่ล่ะบัดนี้ ไปแล้ว พลทหารไปแล้ว พลทหารไปแล้ว พลนี่หยัง นายพันบัดนี้หยังนี่ ผู้พัน เอาลำเพลินลำแพนเดินดิ เดินยังไงนะ เดินดิ เดินเป็นไหม เอา สีสันจะได้จังไรครับนะครับ สำหรับคลิปนี้คือจะฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับ
ไปแล้วยัง
ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะพี่น้องครับ วันที่ 4 ผู้ใดว่างก็เชิญเชิญนะครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดบุญหาผู้วายชนม์ ผู้ที่ทำบุญหาผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะพี่น้อง ฮอดบุญอย่างครับ หลายคนจะได้ครับ ว่าจะเป็นพ่อแม่ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อสงกรานต์นะครับ สี่ห้าคนครับ เฮ็ดบุญร่วมกันครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้องครับ จวดๆ โอ้ อะไรป้าหน่อย <laughs> เออ เอานะครับ มีอย่างมากมายครับพี่น้องครับ เพิ่นสิไปเฮ็ดคลิป คุณนายลำพันธ์ต่อคลิปอย่างเนาะ พลทหารครับพี่น้องครับ คลิปพลทหาร พลทหารอย่างเนาะครับ จะโปรดติดตามทางช่องคุณนายลำพันธ์นะพี่น้องเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับ จวดๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ฝากช่องติ๊กเสดิร์ดนำเด้อ
ของช่องหยังก่อน
ติ๊กเสดิร์ดเพชรบ้านแพงครับ
พี่เสดิร์ด
ติ๊กเสดิร์ด
ติ๊กเสดิร์ด จวดๆ ครับพี่น้อง